ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้า ทุกคนทุกคนคิดว่าโปรเจกต์พิเศษมันคืออะไรหรอที่เขาลงอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคนคิดว่ามันคืออะไรหรอ Girl in City พาเที่ยวอืมอืมเป็น feel นั้นเนาะอืมอืมเพลงใหม่ควบวงอืมใหม่จริงใหม่จริงควบวงเนี่ย <laughs> เออคือคือวันนี้มาอะไรมาดูห้องนอนจะย้ายมาอยู่จะควบวงแต่ยังไม่ใช่รู้หรือเปล่าโหไม่รู้เลยจริงๆแหมเราเล่นรู้โปรเจกต์ cast เกมไม่น่าทำไม cast เกมต้องมีโปรเจกต์ด้วยอ่ะอ๋อแข่งเกมงี้ป่ะเออน่าสนใจน่าสนใจหนังสั้นสี่สิบแปดนะเป็นยังไงหนังสั้นละครคุณธรรมป่ะรุ่นเจ็ดรุ่นเจ็ดจริงเหรอเออแต่ว่ามันมีความคล้ายเลขเจ็ดนะไอตรงไม้ยมกอะแต่ว่าจริงเหรอแม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกแต่ถ้ารุ่นเจ็ดมาจริงอันนี้หนูไม่รู้ละ <laughs> หนูไม่รู้ละเซนเตอร์อีกสักเพลงไหมอือหือโหจัดให้หน่อยได้ไหมนะพี่อยากอยากอยากเป็นเหมือนกันศูนย์เพลงที่เอ็กซ์ fucking โลลำไยอ้าวพี่จัดให้หนูได้ไหมล่ะอ่ะถ้างั้นหนูพร้อมเต้นนะเออเต้นยังไงนะเด้อเดียเด้อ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  พ่อหารูปอยู่กับพี่ลำไยน่ะหาหาไม่เจออะไรซีรีส์แนวตั้งซีรีส์แนวตั้งเป็นยังไงอ่ะเหมือนซีรีส์ละครจีนเงี้ยปะก็น่าสนใจนะเอ้ยไอมิทีนไอมิทีน โอ้ยโอ้ยผมขอโทษครับ ผมขอโทษค่ะพูดอะไรอ่ะเออต้องรีบไปแล้วค่ะสายแล้วเออเดี๋ยวก่อนครับพี่ชื่ออะไรครับชื่อพี่พลค่ะผมมิทีนนะครับอยู่มสี่เออพี่อยู่ปีสี่ค่ะเออบ้านผมขายเครื่องสำอางใช่ไหมล่ะอ๋อซีรีส์จีนนะตั้งมันคืออันนั้นใช่ปะเอ้ยหนูชอบดูมากมันมีอันนึงอะตอนที่แบบว่าย้ายกลับไปเป็นแม่ใช่ปะแล้วก็จากตอนแรกเป็นคนดุลูกก็เปลี่ยนเป็นคนแบบใจดีขึ้นมาแล้วก็แบบช่วยลูกอยู่นี้อันนั้นสนุกมากดูในเฟซเอออนิเมะบี้ใครเฮ้ยจะเป็นยังไงอะอนิเมะคืออะไรพวกหนูว่ากันเอง girl love จะงงเลยโอ้ย ไม่ใช่ girl love เป็นอันนี้ gay love จี อี หรือเปล่า ถ้า จี อี อันนี้หนูรู้หนูอาจจะไม่นิ่งแบบนี้หนูอาจจะตื่นเต้นและหนูจะหนูจะทำอะไรไม่ถูก จี อี ไปไปจริงแม่ จี อี ใช้กดเดินแต่เลือกเพลงอะไร อ๋อทุกคนว่าเพลงอะไรเหมาะกับนิชาที่ชอบมีหลายเพลงเลยคือโค โคจูจันตะใช่ปะแล้วก็ Lucky Seven แล้วก็ Sustainable แล้วก็ Yo Will Fantasy เออนั้นแล้วก็มีปินโตคิตะที่เป็นเพลงของโคจูจันตะแล้วก็มีเพลง Everyday ก็ชอบนะแต่อยากให้เป็นเพลงรวมมากกว่ามันดูเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่อะ แล้วก็ อ๋อแล้วก็ลาบาดอลาบาดออยากติดเซม แล้วก็ไม่ก็เป็นฟอนต์เมมอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยแต่ว่าภาพ center ก็มองเป็นพี่นานะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอุซ่าถ้าเต้นเป็นยังไงอ่ะไม่แน่ใจนะแม่แต่ว่าเคยเห็นอยู่แล้วก็มีเพลงอะไรตอนแรกคิดได้แล้วอ๋อไอดอลนันตะแต่ว่าความหมายอาจจะไม่เหมาะกับหนูแต่ว่าถ้าสมมติมาจริงก็อยากอยากอยากติดเซมเนาะอยากเต้นอ่ะ ตึ๊ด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  feel feel นี้ ลาบราดอร์ต้องแต่งชุดว่ายน้ำนี่ไม่ต้องก็ได้ก็แต่งตัวเป็นหมาอืมลาบราดอร์อยากให้เป็นเพลงแน่นอนซิงหน้าน่าสนใจมากถ้ามา ซี จี เอ็ม ขอลองไฟเก็ตไหมมันมันมีโอกาสมายากเพราะแบบมันคำค่อนข้างเร็วอะจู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  จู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  ไฟเก็ตพี่จะน่ารัก No way man โอ้เนาะเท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  Lucky Seven ละปะชอบใช่ไหมล่ะชอบ Lucky Seven แต่แบบ Lucky Seven อะจะมาตอนไหนอะเป็นเพลงรองสักเพลง มันดูแบบว่า mass ยากเนาะแต่ว่าก็อยากให้มาเฉยๆมันน่ารักอะเพลงมันแบบ feel feel joy joy เลิศ L U C K Y S E V E N Lucky Seven Lucky Seven Lucky Seven นี่ไง feel feel นี้พี่เพลงน่ารักชอบไหมก็ Sustainable ไงน่ารักที่จริงชอบโคโคโรโนปะกัด แต่ว่า member ไม่คนไทยชอบอะ ต้องไปกินอีกเหรอที่เลขเจ็ดไหมอะไม่เอารุ่นเจ็ดดิดูชอบเพลงนี้ Lucky Seven อะ แล้วก็เพลงผักไงยาไซถ้าเพลงผักมานะหนูขอให้ไปฟาเซนเตอร์เลยหนูจะกรี๊ดหนูจะดีใจมาก เสียงคนเต็มเลยเสียงคนเต็มเลยเราไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่เอ้ยเอ้าเบลไลฟ์อยู่สวัสดีเพื่อนโย่สวัสดี
อ้าวสวัสดีไหม สวัสดี
สวัสดีเพื่อนมาทำอะไร
ก็เดี๋ยวมาขึ้นรถตู้ไปดูหนัง
อ๋อเออจริงด้วย
เฮ้ยไปกับเราเปล่าไป
เฮ้ยอยากดูหนังด้วยอ่าขออยู่ที่จะแบบอยากดูหนัง
ไปดูหนังกันปะ ไม่ได้ไป ไปดูหนังอ่ะ เนี่ยจะไปดูอันนี้ไงดูหนังอ่ะซูโทเปีย
อ๋อใช่โอเค
<laughs> ซูโทเปีย
ไม่อยากดูมิวฝากดูเผื่อด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวมา spoil มี spoil
เฮ้ยไม่อยาก spoil อ่ะ
ไม่เอาใครเรียนเดี๋ยวไม่
ดู
spoil
ได้ดูกี่โมงอ่ะ
ดูห้าโมงเฮ้ยนายดูอาทิตย์หน้าใช่ไหม
อืมที่เชียงใหม่ใช่แล้วล่ะตื่นเต้น
อยากดูมากตื่นเต้น
จริงตื่นเต้นบอกด้วยนะเป็นยังไง
ได้ซูโทเปียนะ
ใช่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 ห้องนี้มีคนไหมโอเค bye bye อยู่แถวนี้แหละห้องนี้มีคนไหมอ่ะทุกคนมาเราได้ที่อยู่แล้วเธอจำได้กี่คนมีที่อยู่หอเยอะก็คือพี่ขวัญไงแต่ว่าพี่ขวัญอยู่ไหนของตึกนี้ก็ไม่รู้คือเหงามากอยู่ในห้องนี้มาสามชั่วโมงแล้วทุกคนแต่สามชั่วโมงแล้วเต้นหมด TikTok แหละไม่รู้ว่าทำอะไรเหงามากแต่ว่าวันนี้เป็นเมะนะคะทุกคนพอเป็นเมะแล้วมัน act อะคือปกติไม่ใช่เมะเนาะปกติเป็นเคสแต่ว่าแบบวันนี้เราแต่งตัวค่อนข้างเมะดูเขาต้องนั่งไงเมะ <laughs> อันนี้จะฟาเทียนไปประมาณนี้ spoil โปรเจกต์ใหม่หน่อยก็โปรเจกต์ของเมะใครเป็นเมะก็อยู่ในโปรเจกต์นี้ดังนั้น ตกใจ เอาเหรอเอามาไหม ตกใจ
ใจที่นิชาตกใจ
คือ
พี่หัวฟู
หนูอะเหงามาก หนูก็เลยอยู่หนูอยู่ในเนี้ยมาสามชั่วโมงแล้ว หนูไม่มีเพื่อน แล้วพอเห็นว่ามีเพื่อน member อยู่ข้างนอกใช่ปะหนูก็ไม่กล้าเดินออกไป หนูก็เลยอยู่ในเนี้ย แล้วก็ไลฟ์เลย
พี่ไข่มุกอยู่พี่ไข่มุกอยู่
ใช่ พี่ทำอะไรอะ
พี่ก็จะซ้อมเหมือนกัน
ซ้อมกี่โมงคะ
ซ้อมวันนี้แหละ
ตอนนี้เหรอ ที่ไหน
ที่ห้องเล็กก็ได้ห้องนี้ก็ได้ห้อง
ตอนพี่ซ้อมห้องนี้พี่มาได้เลยนะ
ไม่แต่เราไลฟ์ไง
ไม่ก็หนูไลฟ์หนูไปได้ทุกที่ หนูเอาโทรศัพท์ออกไปได้ ก็หนูอยู่ในห้องนี้มานานแล้ว ถ้าพี่จะซ้อมห้องนี้พี่ก็เข้ามาได้เลยนะ
พี่ชามาซ้อมเหรอ
ใช่
ตั้งแต่กี่โมง
หนูซ้อมหกโมงแต่ว่าหนูอ่ะมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เที่ยง เออ
เที่ยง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 บ่ายๆนั่นแหละ
เก่งมาก
อืม เพราะว่าไม่มีคนมาส่งก็เลยต้องมาเร็ว ก็เลย
อ่า
เหงาเลยรอ ซี จี เอ็ม มา ซี จี เอ็ม ยังมาไม่ถึงเลย
พี่หัวฟูพี่เพิ่งแว้นมาจากมหาลัย
โอ้ยนี่นะคะคนสู้งาน นี่เป็นไง
อ่า อะไรเมะมากมาก
เฮ้ยวันนี้หนูเม
ใครอะ
ไม่รู้พี่สาวน้อยเมป้าวันนี้
เมะคืออันไหนนะ
เมคือ
พี่ชอบลืมอ่ะพี่งงมากเลย
เมเมคือผู้ชายแท้ๆเคคือใช่เมคือซ้าย
เมะคือซ้ายเหรอ โอเค
วันนี้หนูซ้ายปกติปกติหนูขวาแต่วันนี้หนูซ้าย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่ซ้ายทุกวัน
จริงปะเอาดีงั้นวันนี้หนูเค
ไม่
เห็นว่าทุกคนคนมันจะเคมันก็เคได้เนาะเดี๋ยวหนูจะย้อนกลับไปดูไลฟ์เลยไอตอนที่พี่สาวน้อยมาแล้วหนูก็ตกใจอ่ะ แล้วย้อนกลับไปดูได้ตกใจมาก
จำสแกร์จำสแกร์
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคนดังครับโอ้จะ
เอ้ย
อุ้ยติดไปเลย
เอ้ย
เดี๋ยวครับ สู้ๆนะครับซ้อมสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับพี่
ถ้าเหมือนดาราที่เดินชาวบ้าน
เหมือนดาราแต่อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ใช่เฮ้ยมีมีคนไปไปห้องน้ำไหมมีคนไปรับในห้องน้ำมาเลย เอาไลฟ์ไลฟ์ครั้งนี้ก็ได้ ก็มันมีกระจกให้ไปอ่ะใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ฉันเห็นความสดใส จะรอ ซี จี เอ็ม มา
เฮ้ยมาทำไม มาฝึกไงกูแบบ
ตอนแรกจะรอ ไลฟ์อยู่ครับไม่เป็นไรล่ะพี่แต่หนูไปเดินเล่นก่อนนะบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ห้องนี้นั่นแหละเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปหาพี่ตาไม่พี่จะไปห้องนู้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดินเล่น ตอนนี้อยู่ที่หอ บี เอ็น เค อยากชวนทุกคนไปเที่ยวทะเลถ้าผมเป็นใครไม่ต้องรู้จักเพราะว่าผม เป็นไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ผมไม่มีอะไรนอกจากหัวใจคุณอยากได้อะไรเงินนั้นไม่มีสิ่งเดียวที่มีคือพูดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยปกติแต่งแรปได้นะโยโย่แต่ว่ามันมันคำไม่ค่อยดีอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application ได้ไหมเธอต้องลงมือเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม